หนูมองไม่เห็นทำไมหนูมอง
เอาเลยอ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to น้องตังตัง3 ขวบแล้วค่ะ อธิษฐานก่อนค่ะลูกอธิษฐานก่อนเป่าเร็ว อธิษฐานเลยให้คุณติ้ง
คุณติ้ง
มีสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยพบเจอแต่สิ่งที่ดี เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆเป็นคุณหมอนายแพทย์ตำรวจใช่ไหมคะคุณติ้ง ค่ะ
แล้วพี่ก็ขอให้คุณติ้งอย่างงอแงได้ไหมตอนกลางคืนพี่นอนไม่หลับเพราะว่าพี่ต้องตื่นเช้า
ค่ะคุณติ้งไม่งอแงแล้วค่ะอาสาธุลูกสาธุอ่ะเป่าเลย
เป่าเลย
เออโอเคโอ้เป่าเร็วเป่าเร็วโอ้โอ้โอ้ยไม่ดับแล้วกันดิโอ้ย <laughs> มันไม่ดับไหมล่ะ บอกคุณติ้งเป่าแรงๆเอ้ยดับแล้วดับแล้ว